สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอุดอู Channel นะคะ วันนี้ค่ะทุกคนเราไปดูในแอป TikTok มาทุกคน คือตอนที่เราดูเนี่ยเราจะเจอนี่ค่ะ NCT Game อ่ะมันคล้ายๆแบบว่าเราเล่นหรือสุ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะทุกคน ทีนี้เราเจอ account ต่อหนึ่งคือพี่เจเอคือเหนือเมนแล้วก็โพวิน <laughs> นะฮะ อ่ะเขามีแบบงานวัด x NCT อันเนี้ยน่าอ่ะเพื่อนทักมา อันเนี้ยน่าจะเป็น NCT ทั้งหมดเลย ทั้งหนึ่งสองเจ็ด NCT Dream แล้วก็ วี วี นะคะ อ่า ต้องบอกว่าขออนุญาต Account อันนี้นะคะ เอามาเล่นแล้วลง YouTube นะคะ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้กันนะทุกคน อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะ มาดูงานวัดกับ NCT อ่ะ ข้อแรก ใครเป็นเจ้าภาพงาน โห ลุ้นเลยอะ เดี๋ยวนะ ได้น้องมาร์ค น้องมาร์ค ตอนแรก ตอนแรกอยากอยากได้พี่เทยง ได้น้องมาร์คมา โอเค น้องมาร์คเป็นเจ้าภาพ เดี๋ยว ทีมวงดนตรี วิลุ้นมากเลยนะ โอ้ย ขอให้ได้ น้องให้ชาญ น้องให้ชาญน่าจะเหมาะสุด ได้ NCT U อ๋อ เขาน่าจะเป็นวงระหว่าง NCT หนึ่งสองเจ็ด NCT Dream วี แล้วก็ NCT U ได้ NCT U มา โอ้โห เห็นในชาแล้วก็น่าแบบ ได้แล้วล่ะ ได้แล้วล่ะ เจมินด้วย ใครเป็นคนชวนคุณไปงานวัด ตายแล้ว ดู <laughs> น้อง Lucas น้อง Lucas เป็นคนชวน แล้วไปเจอเจ้าภาพอย่างน้องมาร์ค แล้วเอา NCT U เป็นวงดนตรี บันเทิงกันล่ะทีนี้ ต่อค่ะ ใครเป็นคนชวนไปเล่นซุ้มต่างๆของงาน อันเนี้ย ภาวนานะ ภาวนาเลยนะทุกคน แฮชาต้องมา มา น้องได้น้อง Hendary มาแทน แล้วน้อง Hendary คือ ก็เหมาะอยู่แล้วอะน้องก็แบบประมาณซนๆซนมาก ก็น่าจะชวนไปเล่นแบบซุ้มต่างๆอ่อนสอนน้อยตกน้ำอะไรอย่างเงี้ยปาเป้า ยิงปืน น่าจะเหมาะ เหมาะอยู่ โอเค มาต่อ ใครเป็นคนชวนคุณไปเต้นหน้าเวที ในใจนะ คิดอยู่คำคนแรกเลย คือพี่เด่น นะ ไป น้องเจโน่ เจโน่ลูกแม่ ตาย นี่ก็เหมาะเหมือนกัน ไม่ต่างกันเลย น่าจะมันนะดู มาหาต่อ ทั้งงานใครกินอย่างเดียว คือในหัวทุกคน มันคิดที่ตอนแรกเลย คือพี่ใจยอน ใจยอน พี่ใจยอนเลย มา เราได้ใคร พี่ Doyoung อันนี้ก็น่าจะเหมาะ เหมาะเหมือนกันนะ ก็ชวนกินจะไหมไหม เกิบซี่ไหม อะไรอย่างงี้ เหมาะเหมาะ อันนี้เหมาะ ใครเป็นคนพาคุณกลับ ปัญหาตรงนี้แหละ <laughs> ในใจเรานะ อ่า น้องหลินจิน น่าจะเป็นคนพากลับ มาดูเราจะได้ใคร นั่นไง เป๊ะเลย น้องหลินจินต้องพากลับนะคะ เพราะอะไร ทำใจไม่ได้ ไปงานวัดเจอแต่ละคนนะคะ แต่ละคนสุดยอดนะคะ อันนี้เราเจอใน TikTok นะคะ แล้วก็คือเรากดหัวใจไว้นะคะ เพื่อกะจะเอามาเล่น กะจะแบบอัดลงคลิปนะคะ แล้วขออนุญาตแอคเคาท์ด้วยนะคะ ที่แบบว่าเอาเกมเนี้ยไปลงในลงช่อง YouTube นะคะ ก็บอกเลยว่า ได้แต่ละคนมาสุดยอดเลยนะคะ ใครที่อยากเล่น อันนี้นะคะ งานวัด X NCT เนี่ย ลองเข้า account นี้นะคะ พี่ เพ ยู คือเหนือเมนบวกโพวินนั่นเองนะคะ เขาน่าจะมีเกมเยอะเหมือนกันนะคะ อ่า ถ้ามีเวลาเราก็จะมาเล่น NCT X เหมือนเดิม หรือว่าเป็น เอ็ก โอ X เหมือนเดิมได้นะคะ <laughs> วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ค่ะ กดแชร์ และกด subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดี